สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เดินทางไปเที่ยวทะเลกันครับ หยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีโอกาสก็เดินทางไปนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งเลยกองบินห้ามาหน่อยนะครับเป็น อ่าวมะนาวนะครับซึ่งอ่าวมะนาวนี่ก็มีคนมาเที่ยวพักผ่อนมีร้านอาหารขายของกินมากมายนะครับที่สำคัญคือน้ำทะเลสวยนะครับแล้วก็ตื่นมาเช้าๆนี้ครับได้ยินเสียงคลื่นเสียงน้ำทะเลกระทบกับชายหาดทรายสีขาวเม็ดละเอียดละเอียดก็ให้สร้างความรู้สึกสดชื่นดีเลยครับซึ่งผมเดินทางมา นอนค้างคืนที่ อ่าวมะนาวนี้นะครับหนึ่งคืนตื่นเช้าก็จะมุ่งหน้า
ทะเลภาคใต้ ตอนเช้า คลื่น
ลงไปสู่ภาคใต้ต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับเดินทางกันมาตั้งแต่ตอนช่วงห้าโมงเย็นครับมาถึงอ่าวมะนาวก็
แรงนิดๆลมพัดเอื่อยๆตัดกับ ท้องฟ้า
เรียกว่า
สีเทาจางๆเช้านี้
ยังไม่มืดดีนะครับก็มาถึงประมาณ หนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับซึ่งพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินดีนะครับพอตื่นเช้าขึ้นก็มานอนค้างคืนหนึ่งนะครับค่าที่พักก็ไม่แพงครับ
ไม่มีคน เล่นน้ำเลยครับ บรรยากาศสวยงาม เย็นสบายดีจริงๆ
ประมาณคืนละเจ็ดร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็เลือกดูมีรีสอร์ทให้เราเลือกพัก นะครับหลายแห่งเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง high season นะครับ
ฟังเสียงคลื่นทะเลกันครับ
แต่บางแห่งนะครับก็นักท่องเที่ยวก็ไปเยอะบางแห่งนักท่องเที่ยวก็มาน้อยนะครับตอนนี้เราตื่นขึ้นมาครับประมาณหกโมงเช้านะครับพระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่นะครับจะฟังเสียงคลื่นน้ำทะเลกันครับ ได้ยินเสียงนกร้องฟังเสียงคลื่นทะเลแล้วเป็นยังไงครับสร้างความรู้สึกสดชื่นดีใช่ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้เดือนเมษายนนะครับอากาศก็ร้อนมากเลยนะครับบางจังหวัดนี่ก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาสามสิบเก้า
มีเกาะสองเกาะเห็นอยู่ลิบๆเห็นไหมครับ
บางแห่งก็ สี่สิบกว่านะครับเขตกรุงเทพนี่บางแห่งนะครับเช่นบางนานี่ก็ทะลุไปถึงห้าสิบเอ็ด
ที่นี่ทะเลของอ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ห้าสิบสององศาแล้วนะครับ แต่ใจเราอย่าร้อนตามนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสลองไปเที่ยว
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเดินทางกันไปที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลต่อนะครับ
ทะเลหรือน้ำตกก็ได้นะครับสร้างความรู้สึกสดชื่นเป็นการเติมแบตเตอรี่
เส้นทางจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันเลยครับ
ให้กับตัวเราด้วยนะครับ ตามไปชมคลื่นทะเลกันต่อเลยครับ ครับซึ่งบริเวณนี้ก็คือบริเวณด้าน
ละมาด
หน้าของที่พักหรือรีสอร์ทบ้านพักนะครับก็ติดกับริมทะเลเลยนะครับตื่นมาเช้าๆก็ยังไม่เจอใครนะครับก็
ทางเข้าบ้านพัก
มาเดินชม
รีสอร์ทบ้านพัก
คลื่นทะเลยามเช้าครับอากาศก็ดีครับเรียกว่าไม่มีฝุ่น พี เอ็ม นะครับเพราะอยู่ใกล้ทะเลมาดูเปลือกหอยกันครับก็ถูกน้ำทะเลพัดขึ้นมานะครับเป็นละลอกละลอกนะครับส่วนมากก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนหอยแครงนะครับเป็นหอยทะเลนะครับก็โดนน้ำทะเลมากๆก็จะกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเนี่ยครับหาดทรายนุ่มละเอียดเท้ามากเลยนะครับเดินตอนเช้าๆก็เป็นการ
เปลือกหอยครับ ที่นี่เปลือกหอยน้อยมากเลยนะ หอยน้อยมาก
บำบัด สุขภาพนะครับ
ไปครับเดิน
ฟื้นฟูจิตใจได้ด้วยนะครับการเห็นน้ำทะเลหรือได้มีโอกาสได้ไปว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำยิ่งดีต่อใจเลยนะครับเพราะว่าบางทีอากาศร้อนๆครับได้สัมผัสผิวน้ำทะเลได้ยินเสียงคลื่นเสียงลมนี่ก็
เดินชมคลื่นครับ ยอด ปั๊บโถ ถ้าเดินไปสุดนู่นนะครับ เดินไปสุดนู่นเลยก็จะเป็นตลาด
สร้างความรู้สึกสดชื่นทำให้ไม่ร้อนนะครับ
ตอนนี้เราเลยกองบินห้าเข้ามาด้านในนะครับ จะมีรีสอร์ทที่พักมากมายหลายแห่งเลย พระอาทิตย์สวยจริงๆครับกำลังขึ้นนะครับ ไม่ใช่พระอาทิตย์ตกนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย มีการสร้างสะพานปลาใหม่ด้วยนะครับ อยู่ลิบๆที่เราเห็นเป็นแนวๆนะครับ เป็นสะพานปลาเอาไว้เป็นท่าเทียบเรือนะครับ ของชาวประมงนะครับ ดูพระอาทิตย์กันนะครับ โอ้โหนี่ครับ มีหมอกจางๆนะครับ ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม นะครับ หมอกจางๆทำให้เห็นภูเขาจางๆนะครับ สวยงามมากครับ มีภูเขา มีเกาะ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่งจะ หกโมงเช้านะครับ พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะขึ้นครับ ตื่นยังครับ ตื่นยัง ตื่นยังครับเนี่ยดูกันโอ้ยยังงงที่ตาอยู่เลย
ก็ถอดรองเท้าได้เปล่า
ถอดรองเท้าเลยครับ ถอดรองเท้าเลย
ถ้าเราเหยียบแมงกะพรุน
ถอดรองเท้าเลยจ้ะ อันนี้สาหร่ายจ้ะ
จะได้
แมงกะพรุนที่ไหนอะสาหร่ายทะเลนี่สาหร่ายมันไม่พัก
ลูปู
ดูอะไรเดี๋ยว ดูดูดูปูมันวิ่งหนีน้ำมันพุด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 
ปูปูปู
นี่ครับ โอ้โห มีเปลือกหอยไหมครับ มีเปลือกหอยไหม หอยมี
เลย
หอยขาวๆ น้อยมากเลยอะไป เดินเที่ยวต่อ โอ้ยนี่หอยใหญ่ตัวนี้หอยใหญ่ หอยใหญ่ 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 แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ หอยตายแล้วนะครับ หอยตายแล้ว ถูกน้ำซัดขึ้นมาจากทะเลฮะ นี่อันนี้ครับ นี่อันนี้ โอ้โห
แค่หนูอยากนะ เล่นน้ำ
น้ำค่อนข้างลึกนะครับ
หนูอยากเล่นน้ำตรงทะเลอ่ะ
น้ำทะเลพัด น้ำทะเลพัด พัดทรายขึ้นมา น้ำลึกมาก ค่อนข้างลึกเลย เดินลงไปนี่มิดเลยนะครับ เห็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมีสันทรายนิดนึงนะฮะ ลงไปข้างล่างนี่ลึกมากเลย ไม่เหมาะสำหรับคนว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ถ้าคนว่ายน้ำเป็น นะครับ ก็อาจจะถูกน้ำดูดลงไปในทะเลได้เลยครับ ยามเช้านี้น้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับ คลื่นแรงมากเลยนะครับ อ่า เดินต่อครับ เดินต่อ
เดินต่อเดินจนหนูเลีย
เดินมองไปข้างหน้าครับได้ไม่เมาคลื่น
เดี๋ยว โอ้น้ำเย็น
อ่าโอ้สลายสลาย
ลื่นไหล
ครับก็ลูกสาวคนเล็กนะครับตื่นขึ้นมาก็มาเดินเที่ยวชายหาดทะเล
ดูไหลลื่นแล้วป้า
จ้า
ด้วยกันครับได้ฟังเสียง
ป้าตรงนั้นคือ
น้ำทะเลซัดขอบ
ที่อะไรอ่ะ
พาท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเลนะครับ
ชายหาดนี้นะครับก็สร้างความรู้สึกสดชื่นครับซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ่าวประจวบอ่าวมะนาวนะครับอยู่กองบินห้า เลยค่ายทหารมาหน่อย
ท่ามกลางหมอกจางๆด้านหลังก็เป็นภูเขา
เข้ามาเที่ยวกันได้ครับเที่ยวได้ทุกวัน
หรือว่าสะพานปลาของชาวประมงนั่นเองนะครับซึ่งบริเวณที่พักเนี่ยครับ
โอ้ทางนี้ไปดูนี้ครับโอ้ทางนี้หอยขึ้นมาเต็มเลยครับเมื่อคืนน้ำซัดขึ้นมา
ส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ติดกับ
มีรอยเท้า
ชายหาดชายทะเลนะครับ
ของหมาด้วยนะครับ
แทบจะ ที่ทุกแห่งเลยนะครับนี่ก็เป็นรอยเท้าสุนัขนะครับ
หมามาวิ่งเล่นตั้งแต่เช้าแล้วครับเต็มไปหมดเลย นะครับดูเปลือกหอยครับโอ้โห
ก็ <laughs> เรียกว่าตื่นก่อนผมนี่ครับมาเดินเหยียบย่ำ
แนวยาวเต็มเลยครับ
คือเขาเทอะไรใส่ลงไป
ทรายทำให้เป็นรอยเท้าเต็มไปหมดเลยครับ
เดิน ทางนี้ทรายนิ่มมากเลย
เออนิ่มจุง
เพราะว่าเมื่อคืนน้ำขึ้นมาบนนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ นี่น้ำเริ่มลงหน่อยละ เมื่อคืนน้ำซัดขึ้นมาบนนี้ครับทำให้ เกิดทราย
นิ่ม
สันทรายขึ้นมาบน เนินนี้นะครับนิ่มมากเลย
ป้าหอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะสวยมาก เหมือนผีเสื้อเลย
นะ เหมือนผีเสื้อเลยครับหอยอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นหอยแมลงภู่นั่นแหละตัวเล็กๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ ชอบไหม หนาวไหมอากาศเย็นไหม
โคตรหนาว
โคตรหนาว <laughs> อากาศดีมากครับอากาศไม่ร้อนเหมือนภาคกลาง ประตูสู่ภาคใต้เลยนะครับจังหวัดประจวบนี่ประตูสู่ภาคใต้เดี๋ยวเดินทางไปที่ชุมพร นะครับสุราษฎร์นครศรีธรรมราชเข้าสงขลา ยะลาปัตตานีแล้วย้อนขึ้นมาที่จังหวัดสตูลนะครับไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะกันครับ
ป้าตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี
ครับคลิปนี้ก็
อืม
สวยจังเลย
เป็น อี พี หนึ่งนะครับเส้น
เดี๋ยวมองไปข้างหน้าได้ไม่งง
เราจะเดินทางไปสู่
ได้ไม่งงหัว
เกาะหลีเป๊ะนะครับ
อ่า น้ำมันซัดถ้าเดินชาย
เย็นนี้เราก็มานอนพักที่
ทะเลนี่อาจจะทำให้งงหัวได้ครับ
กองบิน ห้า หรือที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนนะครับก่อนจะเดินทางเดี๋ยวหาอะไรทานข้าวเรียบร้อยรองท้องแล้วก็จะเดิน
หนูยัง
ขับรถมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้กันต่อนะครับ บางทีการเดินทางสู่ภาคใต้ไกลๆนะครับเราก็ต้องมีเวลาหลายๆวันหน่อยนะครับยิ่ง เราเราอย่าไปเร่งรีบมากเกินนะครับถ้าใกล้จะค่ำนะครับหรือใกล้จะมืดเนี่ย
เดินเที่ยวชายทะเลกันหน่อยครับ
พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินก็หาที่พักกันซะก่อนนะครับไม่ควรประมาทนะครับบางทีเรามากับครอบครัวเล็กๆนะครับพักผ่อนให้เต็มอิ่มนะครับเพื่อการเดินทางนะครับจะได้ไม่เมื่อยล้าสร้างความรู้สึกสดชื่นให้กับร่างกายครับตอนนี้เดินแช่น้ำ
อ่า น้ำขึ้นมา ยอด
ตอนเช้านะครับกับ
อ่า
ชายหาดที่มีน้ำทะเลซัดเข้ามาก็สร้างความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าได้เป็นอย่างดีเลยครับไปชมกันต่อเลยครับ
เราเดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาถึงเมื่อคืน
ชมน้ำทะเลกันต่อครับอีพี นี้
เอ่อประมาณ สามทุ่มครึ่งครับเดินทางออกจากบ้านแต่หกโมงหกโมงเย็นนะครับ มาถึงอ่าวมะนาวแล้วก็ของจังหวัดประจวบเนี่ยประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เห็นไหมครับสีแดง เห็นไหมครับอยู่ตรงสะพานปลาเห็นไหมครับนี่ สุดยอดเลย ดูครับดูคลื่นครับดูคลื่นดูคลื่น ดูคลื่นอ่ามาไม่ถึง อืม
ซึ่งบริเวณที่คลื่นซัดมานี้นะครับ ถ้าเราเดินลงไปอีกนิดนะครับ เกือบครึ่งเอวเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสันทราย
เดินเที่ยวกับลูกสาวครับ
เกยตื้นมาเล็กน้อยนะครับข้างล่างนั้นน้ำลึกมากเลยนะครับ
นี่ครับ ชอบ <laughs> ดีไหมชอบไหม
ชอบนะแต่
นี่เดินเดินเที่ยว
มันลื่นนะ
น้ำน้ำซัด น้ำซัดน้ำซัด
แต่มันลื่นดีอ่ะ
น้ำทะเล น้ำทะเลซัดขึ้นมา
แต่อีกสักพักเก่งนะหนูคงจะสุด
<laughs> นี่ครับดู
<laughs> เต็มเต็ม
มีเด็กต้องจับมือไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวน้ำทะเลดูดออกไปนะครับอ่า
<laughs> เต็มเต็มเลย โอ้ยเต็ม
ให้ดูคลื่นครับให้ดูคลื่น นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำสันทรายให้ดู นี่เหยียบไว้ นั่นดูนะน้ำหายไปแล้ว เนียบเนียบเนียบ ฮึบดู โอ้โห น้ำแรงไม่แรงดู ถามใจเธอดูครับโอ้โหคลื่นซัด ป่ะ
ก็ก็ได้เวลานะครับ ตอนนี้ก็จะตื่นมาทานข้าวเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เดินทางกันต่อแล้วครับ
Let's go
ก็เป็น อี พี สั้นๆครับ เป็นคลิปสั้นๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งสถานที่บ้านพักนี้นะครับ ก่อนจะเข้าห้องพักก็มีน้ำจืดไว้ให้ล้างตัวล้างเท้านะครับ ก่อนเดินทางเข้าที่พักนะครับนี่ก็คือบ้านพักของเรานะครับซึ่งติด
ไปดูที่ล้างขา มาดูที่ล้างขาแล้ว
ชายหาดหรือชายทะเลเลยนะครับ นี่ครับบริเวณที่ น้ำจืดเอาไว้ล้างเท้าก่อนจะเข้าห้องพักนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับเป็นซุ้ม
นั่งพักด้วยนะ นี่ที่ล้างเท้า
เก้าอี้นั่งนะครับ ซุ้มไม้เก้าอี้นั่งให้เราได้นั่งรับประทานข้าวเช้ากันด้วยนะครับ
ทำมาจากเหมือนของโบราณเป๊ะๆเลย
เป็นน้ำทะเลแล้วก็มาล้างเท้านะครับน้ำจืดน้ำจืดที่นี่น้ำแรงดีนะ
บ้านไหนอยู่ตรงนี้
ก็พามาเยี่ยมชมบ้านพักนะครับ
บ้านพักเราอยู่ห้องไหน
ที่นี่ตกคืนละประมาณ
ห้องนี้ปะ เฮ้ยไม่ใช่
สองพันห้าร้อย นะครับ
ห้องนี้มั้ง
เป็นบ้านแบบหลังๆนะครับ
เอ๊ะห้องไหน ห้องนี้อะไรนะ ตลาดสดคลองวานจังหวัดประจวบจ้า
นี่มีคนใช้ศูนย์แปดหนึ่งอย่างเดียว แม่ได้
ก็เป็นตลาดเช้าครับของ คลองวานนะครับ ก็เป็น อี พี สั้นๆครับมาให้ได้ชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ